เสร็จแล้วค่ะคั่วขนุนจะมีลักษณะแห้งๆโรยด้วยหอมเจียวนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เมนูที่นำเสนอเป็น คั่วขนุนค่ะเป็นอาหาร พื้นบ้านอีกเมนูหนึ่งซึ่งส่วนผสมหลักก็คือขนุนอ่อนต้มจนสุก ลูกขนุนอ่อนนะคะต้มจนสุก ปลอกเปลือกแล้วโขลกจนมีลักษณะของเนื้ออย่างนี้นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของพริกปลาย่าง แคบหมู ใบมะกรูดซอยมะเขือส้มพื้นบ้าน น้ำตาลน้ำปลา นะใส่น้ำมันลงไปเดี๋ยวเรามาดูว่า วิธีคั่วขนุนเมืองตากเป็นอย่างไรไปชมค่ะใส่น้ำมันค่ะ พริกปลาย่าง ใส่ขนุนค่ะ ขนุนอ่อนที่ต้มสุกแล้ว ใส่น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ คั่วต่อไป กลิ่นออกมาเลยค่ะ คั่วจนกระทั่งเข้ากันดีเราก็ชิมรสต่างๆให้ ควบคุมทุกรสนะคะไม่ว่าจะเป็นเผ็ดเค็มแล้วก็หวานนะคะแล้วก็ รสมะเขือเทศมะเขือส้มค่ะ ดูต่อ ใส่มะเขือส้มบ้างใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล แคบหมูลงคั่ว ชิมรสตามชอบ ถ้าไม่มีเด็กอาจจะมีรสเผ็ดได้เล็กน้อยแต่บ้านไหนที่มีเด็กไม่ควรใส่เผ็ดนะคะ เป็นพริกไทยย่างกลิ่นจะหอมมากเลย นะมีมะเขือส้มลูกเล็กๆตัดเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็ โรยใบมะกรูด โรยใบมะกรูดลงไปนะคะ หอมเจียวเราไว้โรยตอนที่เราใส่จานนะคะ มันก็จะทำให้น่าทานมากขึ้นค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะเราตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วค่ะคั่วขนุนจะมีลักษณะแห้งๆโรยด้วยหอมเจียวนะคะไปลองชิมกันค่ะ